พี่น้อง รถหัวเดียว เข้ามาแล้วดิหามาให้คักๆเลยนี่ ถามมามันแพงบ่พี่น้องมาเบิ่งซื้อกันนะครับเบิ่งเดียวเบิ่งราคาอย่าเบิ่งราคาแค่2วินะครับอย่าเบิ่งราคาแค่2วิให้พี่น้องเบิ่งคักๆซะก่อนขันบ่มั่นใจนะครับพี่น้องว่ามั่นใจอย่าเพิ่งซื้อมั่นใจค่อยซื้อนะครับถามว่ารถเก่าแล้วมันมีรถมันจะได้ซ่อมบ่มี ได้ซ่อมแน่นอนช่วงหลอกช่วงล่างเป็นยังไงก็ต้องได้ตรวจสอบอย่างน้อยๆผมเห็นให้ก่อนนะครับสีห้างสีเพผมได้เบิ่งซะก่อนไปฮอดพี่น้องให้มันได้ซ่อมหน่อยลงรถเก่าพี่น้องไผวันสิบ่ได้ซ่อม ไผวันสิบ่ได้ซ่อมมาเบิ่งพี่น้องมาเบิ่งคันนี้เด้อช่วงล่างพี่น้องมาเบิ่งโตโยต้าวีโก้หัวเดียวนะครับเป็นเครื่อง 2005 นะครับแห้งบ่มีซึมมีเยิ้ม นะครับแอร์เย็นนะครับยางมีบวมนะครับเดี๋ยวเขาเปลี่ยนออกนะครับพี่น้องยางบวมล้อไส้ผมเช็คให้แล้วคัดศอกคัดซี่พี่น้องมาเบิ่ง นะครับคัดศอกคัดซี่เดี๋ยวให้ไปถังล่างนะครับ นี่พี่น้องเห็นบ่น้ำมันซึมเยิ้มเห็นบ่ก้มเบิ้งเวลาเบิ้งรถมือสองให้ก้มเบิ้งน้ำมันโซล่าเด้อพี่น้อง น้ำมันโซล่าเขาดมเบิ้งแล้วเนี่ย บ่รู้ว่าสาเหตุใดเดี๋ยวล่างแล้วสิตรวจสอบเบิ้งอีกที่นึงพี่น้องแต่พื้นล่างนี่โอ้โหแห้งเลยพี่น้องมาเบิ้งเขาไปเบิ้งเลยครับบ่มีซึมบ่มีเยิ้มนะครับพี่น้องเนี่ย แต่ว่ามีแดงแน่นอนล่ะรถเก่าปานนี้แล้วพี่น้องอย่าสิไปหางามๆใหม่ๆบ่มีเลย ป้ายแดงเท่านั้นก็จะได้งามๆใหม่ๆนั่นต้องได้เอาป้ายแดงนะครับพี่น้อง คันสิเอาพ่อได้ใส่ได้สอย นะครับแสนกว่าบาทคันนี้ละเดี๋ยวข้างล่างเรียบร้อยก่อนพี่น้องเบิ้งรถมือสองให้เบิ้งช่วงล่างน้ำลาไปก่อนเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ